สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดอุบลแล้วเนาะพี่น้องอยู่เฮือนไออันตอนนี้ ไออันไป
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไออันไปครับ
ฮะ
เฮาไปเฮาฮอดเมืองใดเกาะเมืองหกโมง
หกโมงสี่สิบ
แม่นถือว่าไวเนาะพี่น้องเฮาออกมากะ สามทุ่มกับห้านาทีมาฮอดนี่ก็ประมาณหกโมงสี่สิบ ไออันไปหามื้อเช้านี่ตอนนี้บ่าวคำศรีเพิ่นหิวข้าวแฮงเนาะพี่น้อง
หลังจากมาจากกรุงเทพเลยก็ มาหยุดเฮือนเบาอันนี่แหละพี่น้อง อืม
บ่ได้อยู่เฮิงคือตอนนั้นติ
บ่ มาแวะเฮือนหมู่เนาะมาพักผ่อนก่อนทุกคนนะเพราะว่าบ่ได้เจอกับ เสี่ยวอันตั้งแต่ <coughs> เป็นปีเลยนะง่ายๆซะ
แม่นปีหนึ่ง
เจออยู่แต่ว่าเจอกันแป๊บเดียวนะยังบ่ทันได้จอยกันอีหยังซ้ำคือมามื้อนั้นก็มาแวะหน่อยหนึงแล้วก็ไปนะ
แม่น
ก็สิมานอนพักอยู่ในคืนหนึงเนาะมื้ออื่นจะเดินทางกลับ
ไปยังคือว่าพักอยู่นี่เป็นจั่งใด
มาพักท้าเมื่อยเด้
แม่นบ่แม่นลืมอันนั้นบ่
อย่าพาวจัง มามาตำอันนี้
นี่พี่น้องตอนนี้เรากำลังสิเฮ็ดกินเนาะ สิทอดไข
จักหน่อยสองหน่วย่บ่
ทอดเบิดโลดสามหน่วยหั้น
บ่
โอ้ย เราสิเฮ็ดเมนูทอดไข่จะได้กะก่อนอื่นหมดก็ขอบมุกขอบใจพี่การ์ตูนเด้อขอบคุณมากๆนะคะ ที่พาพวกเราสองคนไปเที่ยวเนาะ บ่จักสิมีหยังสิขอบใจไปจักสิเฮ็ดจั่งใดหั้นนะไอ้สิแบบ
เชื่ออะไรเนาะ
มันเออ มันแบบ มันบ่มีอิหยังไปกว่าแบบการขอบใจแล้วก็ มันตื่นเต้นแล้วก็แบบ มันเป็นจั่งแบบคล้ายๆแบบ
อีเอม
เออ อิ่ม มันเหมือนว่าแบบ
ขอบใจพี่การ์ตูนแล้วก็เมื่อนี้ก็มาขอบใจพี่วานกับเพื่อนอันอีก
สบายดีเด้ อพี่น้องสบายอีกสบายดีอีกเทื่อหนึ่ง
ไปไปทอดไข่ก่อน
คือใส่ถ้วยน้อยแท้
โอ้ยสิเป็นหยังตีไข่สิ
เฮ็ดหยังมีตำบักหุ่งบ่อยู่นี่
<coughs> อันก็ไปทำงานพี่น้อง พี่วานก็ไปทำงานเหลือเหลือทุกคนสองคนเนาะอันนั้นถ่ายอยู่นี่
พากัน แม่น
ตอนแรงเขาก็มาดอก เฮ็ดกินเองอันบอกว่าอยากหยังเฮ็ดกินเด้อเพื่อน บ่ต้องบอกดอกข่อยว่ามึงจะไปใส่ไปโลด จัดการเองสองหน่วยนะใส่หลายๆ
ใส่ผักเทียมหยังเด้อ
เด้หกอ่ะบ่ทันตำเลย
โอ้ยผักบัวคือเหี่ยวเลย นี่ผักบัวก่อนแป๊บนึง ทอดสองหน่วยก็พอเนาะ
อืม แต่ก็สิตำบักหุ่งเนี่ยพี่น้องนี่
กระเทียมเขาจะอ่อนเด้
บักหุ่งกำลังพิษมาใหม่ๆพี่น้อง แต่ก็นี่ทีเด็ดของข่อยเนาะ กินตำบักหุ่งนี่ต้องมีมะกะทินทุกคนเนาะนี่ ข่อยไปเอามาที่เฮือนยายลีเมื่อกี้นี่ ไปเอามาที่เฮือนน่ะส่งเพิ่นหักให้บักหลายๆเบิ่งติ
เออมะกะทินเทศไว้สิ
มันนะที่ธรรมดาเนี่ย
แม่นบ่
กินข้าวนำกันพี่น้อง
เมนูเฮาก็บ่มีหยังหลาย ทอดไข่
มื้ออื่นแหละจะได้เดินทางกลับบ้านกลับซอง
ใช่มาหน่อยค่ะ
ฮะบ่ ล้างให้ละ
เราจะมาทอดไข่ แม่นอยู่บ่สิ
อืม
อ่ะมันคือบ่อันนั้น จะหน่อยมัน น้ำมันสลิดใช้ผักเทียมถูกหรอ
ยังแหละ
เอาเลย
แล้ว ไฟมันก็เป็นนั่นน่ะ
ใช้ผักเทียม
เปิดบ่แห้งบ่ เป็นอันนี้บ่
ซ้ำนั่นแหละ
บ่มันคือลุกแบบนี้
นี่ใช้ผักเทียมบ่มีน่ะ
ถ้าหันแหล้วในเดียวทุบๆใส่มานี่จับนี่เสียดมา
บ่เห็นผักเทียม
มีหลาย นี่ดิ ก็ได้แก้
โอ้โอ้ โอ้ เฮ็ดไฟแห้งแท้ไอ้สีเอาลงอีกจะเบิ่งติเอาลงมันบ่จะเบิ่งสิมันคือบ่แห้งได เออได้แล้วค่ะ พอมันอายมันขึ้นมาอันนี้บ่บ่อ่อนๆจังคิดว่ามันบ่แห้ง มันมีน้ำจักหน่อย หมอนแห้งก่อน พี่เอาลงพี่ติเฮ้ย มันจังหอม เออ
พอแล้ว
ไข่สองน้อยไปน้อยเดียวพอ
เสียดายมันสิอมน้ำมัน
แต่ว่ามันคืออะไร เพราะว่าอันนี้มันมีน้ำเนาะน้อยหนึ่ง
ได้บ่ บ่ใส่บ่เผ็ด
บ่กินกับตำบักหุ่งเฉย
นี่
มะนาว
คือบ่ใส่บักนาว
ใส่
ไฟบ่แห้งบ่เจ้าน้ำมันบ่ร้อนนะ
ใส่แล้ว
ทอดไข่สำเร็จแล้วพี่น้องตำบักหุ่งบัดนี้
แม่ แซ่บได้มีปลาแดกนี่คักบ่ได้นี่
แซ่บยัง
พอแล้วเนาะมันก็
อืม มะนาวยาลีได้เอาให้
แม่นบ่
อืม
งามได้ดิ เอาค่ะค่ะค่ะ
สมบ่ได้เอาไปนัวๆ
สมบ้านนัว พี่ใส่นี่ จะใส่ได้อยู่เป็นนัว
บ่หลายปานใดหลายเติบนิดนึง
แม่นอยู่เอาเกลือ
ฮะ
ไอ้ซี่ไม่ใช่เกลือนะฮะ กูจะเป็นไงอ่ะ
หายแล้วใช่
นี่เป็นนัว กูจะใส่ได้อยู่
ซีมึงด้วย
เข้มเข้ม ผมมาถอกสีอีกวันนี้ เป็นงามโว้ย
ทงเกลือกับทงแป้งนัวมันคือกันพี่น้องเบิ่งติ
จะมาได้อ่านอีกแล้ว
อะโกตายเลยนี่จะเค็มแท้ๆ
เข้ม
ปกติเห็ดส้มตำเขาบ่ได้ใส่เกลือใส่แต่ปลาแดกแล้วก็แล้วพี่น้อง
ยาเห็ด สมบ้านนัวเข้ม ตาย มาใส่อีกแล้วก่อนก็ได้
ซีมึงด้วยซีมึงก่อน
เออนะ
บ่ซีมึงน้ำซุปมันก่อนติ
เข้ม
เข้มแห้งบ่
เออ
เอาใส่หมูหุงไปเบิ่ง โอ้เกลือหลายบ่เข้มกับพี่เห็ดเลย
ใส่เวิร์ดนี่เนาะ
อืม โอ้สิกินคัก ผักไรใส่เอ้ยบัดนี้
แอบยี่หรอก
เขาก็เห็ดมาคือกันว่าทงเกลือทงเป็นนวลโอ้
แค่นี้
งั้นบ่ได้เด้ออันเด้อใส่กระปุกใหม่เด้อบัดนี้เด้อ
แค่นี้ตัวนี้สีใส่เป็นสีเขียวเนาะมันจะแง่ออกแล้วก็ไปใส่แดงใช่กัน
อืม คือแล้วมันคนละบริษัท
คือว่าแหละห้างูแน่หวาน
เราบ่เคยว่าทงเกลืออยู่ลาวมันทงใหญ่เลย
อันนี้เป็นเกลือไหนไหน
ทงเกลืออยู่ลาวมันบ่ได้เป็นแบบนี้เด้
เขาก็เห็ดสมบ้านนัวเอา
สมหวานเค็มนัวติ ซีมเบิ่งบัดนี้
ชิมมันทำดี
เค็มทำหนึ่งก็ได้อยู่
เข้มแห้งอะไร
หึ
เข้มแห้ง
ใส่เบิ่งสิซิม
โอ้ย เรากินเกลือเดี๋ยวนะ
ฮะ
เข้มอะไรสิ เมื่อวันก่อนจะใส่อันนี้
เดี๋ยว
ก่อนจะใส่บักหน้ากับอันนี้อีก
บ่ใส่น้ำตาลเอาก็ได้ มะนาวพอละ
เข้มแห้งอะไร
มะนาวใส่นิดหนึ่งก็ได้อ่ะ
ใส่เห็นแล้ว
อืม
มันจีตัด
บ่เค็มกับพี่และใส่เกลือเนาะ
สองเถือ แต่ว่าพวกนัวปลาแดกใส่ปลาแดกเนาะ
บ่หนา มันเค็มเกลือพอแห้งเลย
เป็นนัวพ่อบอก
อืมพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วนัวแล้ว บ่พอพอ เอาสั่นใส่แล้วนะ
พิสูจน์ดีๆว่าสิกินแซ่บ
นี่จานทางหลัง บ่ต้องซิมเด้อบ่เด้อ
ฮะ
บ่ต้องซิมบ่ต้องซิม
แซ่บแล้ว
ใส่จานเลย จะให้ล้างถ้วยให้เรานี่เด้อ
บ่บอกดอกก็ได้ผักชี
โอ้ยลงใส่เกลือเนาะ <laughs>
มา กินใส่นี่บ่
นี่แหละ สิไปกินอยู่หน้าบ้านมันก็ล่มเลย
อ้าวใส่หลังติบเขา
มันบ่มีตุ้มเขาก็หาตุ้มเขาบ่เห็นนี่
เป็นยังสิบ่มีดีเด้ติบเขา
หมอ เขาจะหึงแล้วนี่
ก็ตัวนี้แหละแล้วใส่จะบ่ควรออก
หมอเอาจารย์มาใส่ก็ได้
เขามันสิเย็นเออขอเฮ็ดเอง
ไม่จะขวด เราจะใส่อาจารย์มาใส่ก่อนหิวเขานี่ เฮ้ยเฮ้ย
ตีบ่คือเฮ็ดจังได ช่วยเราบ่ดี
เออ นี่พี่น้อง ทอดไข่ ตำบักหุ่ง หมกกระถินสำนีก็สุดยอดแล้วนะ สวรรค์โปรดแล้วสำนีกันนี่ กล้องมา อุ้ยผู้อยากหิวแห้งอยู่นี่คักเลย นี่ มันก็เป็นตาแซ่บอยู่ได้เลย เนาะ
เอ๊ะมันก็บ่ได้เข้มแห้ง
เอาเข็มโกดเอาแล้วเป็นโรคไตจังปัวเอา ให้เป็นโรคไตจังปัวกันน้ำลังหน่อยเนาะ
เฮ็ดแล้วนี่แหละที่เขาแล้วใส่ขนม
อ่ะครับอันนี้พี่น้อง
มาเด้อกินข้าว
อันเกิมอันเกิม
ภาษาอังกฤษดิ
ฮะ ที่แรกภาษาอังกฤษเขาบอกจะได้กินเขา เฮ้ย อืม
ได้อยู่
แซ่บเลย
แต่บ่อยากกลืนแห้งเลย เข้มแห้ง บ่เกลืออยากเข้มนะ กินเกลือนิดหน่อย มันแต่ว่าไว้คือยัง
อืม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ หุงเอามาใส่
เนี่ย ข้างบ้าน
อืม อยากได้ไงคือ
อืมอืม
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะพี่น้องสิบสองโมงละ เมื่อวานเนี่ย มันติดแต่อันนั้นเนาะ ก๋วยเตี๋ยวกับตำยำอันนั้นเนาะ เอาไปกินข้าวเนาะ
มันต้องแบบนี้มันต้องข้าวเหนียวพี่น้อง
ก็ในทอดไข่บ่เค็ม เลยอยากนำกระทินจะเอามา
กินคำใหญ่ไปแหงเข้มเลย
กินคำน้อยๆเอา
อืม
เดี๋ยวสูตรเบิด
เจ้าปะทอกลงใส่อีกจังหวะพอดีอยู่ยัง
อืมแม่นเขาบ่ฮู้ ลืมไปเว้ยจะไปส่งหมอกับมือก็หลาย มื้ออื่นมาเฮามื้อด้วยจังได๋
ใครจะเบิ่งก่อน เห็นโลเลยยังบ่ใส่แป้งนัวเลยเนี่ย
ทำไมก็ดีล่ะ แต่พอหิวข้าวแห้งคำซีบ่ะ สิเทกับไข่เนาะ
หืม
มันยังบ่เค็มแฮะ
ไปเสริมมันหมักกะทินนี่
เอามื้อติ
คราป้าแห้มขึ้นบ่แซ่บเลยมันเหี่ยว
แก้ไว้ติ แก้บ่แซ่บเนาะ
เพื่อน
ใส่แซ่บแห้งบ่ มิดคือใหญ่ปกติอยู่ไทยสิมิดใหญ่กว่าอยู่ลาวเนาะพี่น้อง กินแล้วก็มีกลิ่นปาก
บ่จำเป็นต้อง มีอาหารหลายพี่น้องอยู่ในบ้านนอกบ้านนาเฮา ขอแต่มีบักหุ่งนี่ สุดเลย คืนแต่เฮ็ดนาคืนแต่เกี่ยวข้าวมีเมื่อยตำบักหุ่งกับบักกะทินเว้ย
เหมือนกัน แซ่บ
อืม
อยู่บ้านคือสิหนาวคือกันเนาะก็สิคือกันกับอยู่นี่แหละ พอเห็นเขาลงว่าวันที่หนาวฮอดวันที่เก้า ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สรุปว่าเข้าดาวเนี่ยบ่หนาวสรุปว่า
หนาว
ฮะ หนาววันที่สิบหกหัว
ฮอดวันที่ยี่สิบหกแบบว่าสิหนาวแห้งอะนะ
ตำบักหุ่งนี่ เขาต้องเอามีดซับๆเอาพี่น้องเนาะจังคักเส้นมันจังแบบกรุบๆมานะ คันเอาไปอันนั้นมันมีมีเราแบบ
ขูดเอา
<coughs> ในตลาดนะที่ตัวที่มันเป็นมีดที่เขาผลิตมาให้เขาขูดเอาบ่คักตัวนะ
มันมุน อืม เอ็มเหรอ
อืม
เอาไปตำกินใหม่บ่
เนี่ย อืมแซ่บเลยเว้ย ขนาดเข้มเลยเนี่ย อืม
หยุดถ่ายแล้ว
น้องเหรอ
ป้ากระตูบไออันมีแตะมวนอะลิ บ่ลิง บ่กิ้ง หลังจากเรากินข้าวอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณอ่าประมาณสองโมง ไออันก็ไปเวียกเออว่าเออว่าอันพี่บ้านก็ไปเวียกเนาะมีแต่น้องน้อยอยู่กับ ไอ้คำศรีอยู่เฮือน อืมตัวใหญ่ใหญ่เนี่ย ผู้จะเบิ่งโตบ่แม่นหมานะหมู คลิปนี้เราก็สิ จบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง เฝ้าเรือนให้พี่หวานมื้อนี้ จะได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังอกกำลังใจให้เราสองคนนี่เด้อจะได้ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด อ่า ซุปเปอร์คาเอ้ย Super Thanks แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้น้องน้อยนี่เด้อพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี บ๊ายบาย.